ครับพี่น้องครับ มื้อนี้พาพี่น้องมา เที่ยวครับ มาเจอผู้สาว เออผู้สาวคืองามเถอะวะ
คนเดิมใช่ไหมเนี่ย
ไหน เปลี่ยนชุดใหม่เหรอ
คนเดิมใช่ไหมเนี่ย
คนใหม่ ไม่ใช่คนเดิม
เอา
เนี่ยวายอีกแล้ว
เฮ้ยหลบหลักวิวเขาดิ นี่เป็น น่ารักมากเลยครับ
ผมเน็ตพี่
มองกล้องฝั่งนี้หน่อย
มองกล้องฝั่งนี้นะครับ
เฮ้ยเขาถ่ายรูปอยู่ไปเรียกเขา
ยูทูบเบอร์เขา หาทางตัว
จะตาย
โอ้โห
เลือกก่อนไหม เลือกก่อนไหม
ให้นี่ให้เห็นโต
นี่เป็นวิว ที่
ฮะ
รีสอร์ทที่เรามาเที่ยวนะครับเด้อพี่น้อง
ให้เห็นข่อยนี้
ฮะ อ๋ออยากออกอยากออกว่ะอยากลง YouTube โอ้ย
ยวด
นี่ครับ
ติดตาม
อันนี้เป็น สาวๆนะครับ ที่จะมาสร้างสีสันคืนนี้ให้กับเรานะครับ
entertain entertain
เตรียมเงินไว้ไปมึงอ่ะ
โอ้ยเต็มเป่าเพีย
เออ
วัดตัว
ฝากฝากไปดูตัวเองในช่องด้วยนะ
เอาต้องเลือกทางนี้ดีกว่า
แก้ว
แก้วแก้วอ่ะ
แก้วครับแก้ว
หืนเนาะมึงเนาะ
แก้ว
เห็นหน้าว่าได้เนาะผู้สาวน่ะ หืนคัก
มันเป็นธรรมชาติ อย่าว่าเฮือนมันบ่เฮือนแม่นบ่ครับ
เห็นว่าได้เนาะ น่ะเห็นไหมน้องเขายังบอกว่าหืนเลย
ผู้หนึ่งข้างผู้หนึ่งเฮือน ก็สิเชื่อผู้ใด
เห็นไม่ได้เลยมึงเนี่ย นี่ครับเป็นวิวสวยๆครับ
เอาล่ะพี่เดียว เอาล่ะ
เดี๋ยวเขาที่ไป
ไปรับต่อเด้อ
หากินข้าวกินน้ำครับ อันนี้ก็เป็นนักท่องเที่ยวจากต่างประเทศนะครับ
โอ้ยมาพอมาต่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายขอถ่ายรูปเขาก่อน เขาถ่ายรูปได้ไหมครับ ถ่ายได้นะ ไม่เห็นคนหนึ่งเห็นแต่ตูดคนหนึ่งเห็นแต่หน้า เขาเห็นหน้าสองคนได้ไหม เขาเขาเห็นหน้าสองคนได้ไหมครับ
มันมันเบี้ยวอ่ะจิว ตัวมันเบี้ยว คนบ้าเลยตัวบิดได้
อ่ะ ยิ้มหน่อยหนึ่งสองสาม ขอบคุณมากครับ
ตัวมันบูด
มาจากบ้านลุงพลป่ะเนี่ย
ไหน
กรอบ
<laughs> วิวสวยมากเลยนะครับ ที่จันทบุรีนะครับ ใครอยากมาเที่ยวก็มาได้นะครับ เด้อพี่น้อง มีหอพักมีหม่องเล่นน้ำ อย่างดีเลยครับ เดี๋ยวเราไปกินข้าวกันครับ โอเคครับ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้นะครับ เด้อ พอเข้าไปมันติดเพลง